สิเบิดแล้วเนี่ย
โอ้ เจ็บเด้
โอ้ย โอ้ย แตกใส่หน้าอีกแล้ว
โอ้ แตกอีกแล้ว
แตกใส่หน้าเลย
โอ้ย ฮ้อนแท้วะ ฮ้อนเอ้าเด้ ฝนตกอีกบ่วะ ป๊าด 4-5 โมงยังเอ้า สังเกตอังติ่งอยู่นี่ ลมก็บ่มา โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ฝนก็สิตก เฮ็ดหยังก็ยากเลย โอ้ยเนาะ สิวก็เจ็บบ่เนี่ย ก็เป็นสิวขึ้นนี่วะ โอ้ย
เบิ่งดู บักอึมีหน่วยอยู่บ่
นี่ นี่ มานี่ มานี่ นี่อยู่นี่ บักอึอยู่นี่
หยังอีก
มานี่
เอา กูมาเอิ้นมึงไปหากินเนี่ย ไปหาแนวอยู่แนวกินเนี่ย ไปเร็วๆ
เดี๋ยวกินข้าวกับบักอึมื้อแลงนี่
โอ้ นี่เด้เนี่ย สองหน่วย
นี่ เออ หน่วยใหญ่เด้นี่
มันบ่ทันได้สุก
มันได้สุกติ
มันก็เขียว เอ้า
โอ้ย
โอ้ย ไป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 หา
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไฟบีบสิวให้ก่อนนี่ สิวมันขึ้นในเอิกนี่ นี่สิวขึ้นอยู่นี่ เจ็บอะ
ไป อิหยังเนี่ย ต้อม ขี้โผมึงติ
ไปบีบสิวกันนะ
โอ้ย บักอันนี้
ไปนั่งบีบสิวนะ อย่าหันไป
เสร็จละมึง
ไปนั่งบีบสิวนะ
สิแตกหลายขี้โผใหญ่
เจ็บสิวอะ สิวนี่มาขึ้น สิวมาขึ้นในพุงไหม
สิหลับเด้
แสดงว่า
มึงเบิ่งดูเนี่ย
สกปรกบ่ สิวขึ้น มา มานั่งบีบสิว
แม่นแล้ว มึงสิแตกหลาย มันก็เป็นไขมัน
เกี่ยวหยัง ออก สิแตกหลาย บ่เกี่ยวหยังกับสิว โอ้ บีบสิวนะ เอามา มา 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 บีบสิวนะ
โอ้ย หนอ
เร็วๆ บีบสิวนะ
ยากเนาะ
สิวมันขึ้นเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ นี่มันขึ้นอยู่หม่องนี่นะ
เอ๊ะ
มีเอ๊ะจังได๋ บีบให้แน่น่ะ สิวนั่นน่ะ
เอ๊ะ กูขี้เดียดพุงมึงเนี่ย กูบ่ได้ขี้เดียดสิว
เอาบีบ
เฮ็ดอือลืดอยู่
บีบ เร็ว
ๆ พูดน้อยๆ พุงเอาลอง
อย่าเว้าหลาย บีบซะก่อนนี่สิวนั่นน่ะ
พูดน้อยๆ พุงเอาลองคืออันชูชก
เออ บีบนะ
โอ้ย บักห่าเด็กปวดเอ้ยเนาะ ยากเลยมันสิวสิไปอยู่หาอยู่หากินน่ะ
เออ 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 เจ็บ เจ็บ เจ็บแฮงเลย
โอ้ย ค่ำแล้วเนาะ หางัว เอางัวเข้าคอกเข้าหยังกันนะ บรรยากาศครึ้มๆ คือดีแท้วะ สีหนาวๆ แล้วตัวเนี่ย เฮ้อ ต้อมเฮ็ดหยังอีกอันน่ะ ฮะ
อยู่ซื่อๆ สิออกแล้ว สิออกแล้ว
โอ้ เจ็บเด้
เว้นๆ อยู่ เอาอีกแล้วเนาะ เฮ็ดภาพบาดตาบาดใจกูอีกแล้วเนาะ คือทรมานผู้เฒ่าแท้วะ จังซี่ต้องซ่อมเบิ่ง
เบิ่ง อยู่ซื่อๆ มันสิออกแล้ว เบิ่ง
จอบเบิ่งสักคราวก่อนนะ
เบิ่งอย่าฟ้าว
นี่
แหนมบ่เห็นหัวมันนะ
เอาก้มลงติล่ะ ก้มลง
อย่าฟ้าว
ก้มลง
โอ้ย โอ้ย มันเป็นน้ำแม่ต้อม
โอ้
มันเป็นหัวน้ำนะ
โอ้ย แห้งแล้วเจ็บ โอ้
ว้าย เฮ็ดหยังวะ
โอ้ย
เป็นได
บ่ทันมืดอยู่ ก้มๆ เงยๆ ยามเว็นเลยวะ แจ้งๆ เลย มันเล่นมวยกันยามเว็นเลยตั๊วนี่
แตกใส่หน้ากู
ฮะ
บ่อายฟ้าอายดินบ่
แตกใส่หน้ากูเลย
แตกใส่หน้าเลยบ่ บ่ได้ทิชชู่มาเช็ดเลย เอา บีบไว้ บีบไว้เลย เห็นไหม
ออกคัน เดี๋ยวมันสิเบิดแล้วเนี่ย
โอ้ เจ็บเด้
โอ้ย เอาอีกแล้ว
บ่ได้แล้ว แบบนี้ต้องซ่อมเบิ่ง
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ห่วย
โอ้ย
โอ้ย แตกใส่หน้าอีกแล้ว
โอ้ แตกอีกแล้ว
แตกใส่หน้าเลย ว้าย อีหยังวะ นี่มันก็ใส่ใจก้มคัก ก้มเงยๆ ก้มๆ เงยๆ อยู่หั่นละ ว้าย คือกูอายคน ยังแจ้งแท้
โอ้ย
เป็นได
แตกใส่หน้ากู ฮะ แตกใส่หน้ากูเลย
แตกใส่หน้าเลยบ่
แตกใส่หน้าเลย โอ้ย ให้ตายเถอะ แตกใส่หน้าเลย โอ้ย กูบ่อยู่แล้ว
เปื้อนเบิดแล้วเนี่ย โอ้ย แตกใส่หน้ากูเต็มแล้ว ไปไปไป
เป็นหยัง
ไปล้างหน้าด้วย
โอ้ เจ็บเลย ไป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 
เปื้อนสกปรกไว้จากอีหยังดอกมึงนี่
เอาทิชชู่ไปเช็ด
จงแม่นสกปรก
โอ้ คัก สิวเจ็บ เนาะมึงเนาะ เจ็บสิววะ
เออ
โอ้ย